อินแอนเอ้า เนี่ยมันมีที่เดียวที่เมืองไทยขายที่ไหนนะคุณพี่สาว
อ๋อไม่ได้เปิดนะคะเขามาเปิด pop-up แค่ไม่กี่ชั่วโมง
ที่นี่นะคะ
แน่นร้านเลยวันนี้มาถูกวันจริงๆ
Life is like riding a bicycle. To keep on balance, you must keep moving.
ชีวิตก็เหมือนกับการปั่นจักรยาน ถ้าเราอยากทรงตัวได้เราก็ต้องปั่นมันไปเรื่อยๆ แม่น้องแอนทวินขอให้เพื่อนๆมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในทุกๆวันนะคะ และขอขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ
สวัสดีค่ะทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้องแอนทวินอย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะแม่น้องและผองเพื่อนนะคะรีวิว In and Out ค่ะ เพราะว่าแม่น้องได้ข่าวมาว่า In and Out เนี่ยเพิ่งได้ไปเปิดสาขาที่เมืองไทยนะคะ อยู่ที่กรุงเทพนะคะ พี่สาวและหลานๆค่ะ ก็เลยอยากจะมาลองชิมนะคะ เพราะว่า In and Out เนี่ยมันเป็นแบบเหมือน signature ของแคลิฟอร์เนียเลยนะคะ มีขายแต่ที่แคลิฟอร์เนียค่ะ แต่ตอนนี้ก็เพิ่งรู้สึกว่าจะเริ่มเอาไปขายที่เนวาดาแล้วนะคะ นิดๆหน่อยๆแต่ยังสาขาไม่เยอะ เพราะคนที่รัฐอื่นนะคะ เวลามาที่แคลิฟอร์เนียค่ะ ก็จะไม่พลาดลองชิม In and Out นะคะ แล้วเราไปดูกันเลยนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ รีวิวแท้ๆจากคนไทยเลยนะคะ และตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศในร้านค่ะ แม่น้องเพิ่งเข้ามานะคะ คนแน่นเลยเอาอะไรนะลูก
No spread and no onion.
โอเค
No spread.
โอเค
จากตรงส่วนนี้แหละค่ะที่แม่น้องออเดอร์ผิดนะคะ เพราะว่าพี่คายเขามาบอกว่าไม่เอาขนมปังแล้วก็ไม่เอาหัวหอมใช่ไหมคะแม่น้องก็ไม่คิดว่าเมนูแบบนี้มันจะมีในโลกค่ะ จริงเหรอกินเบอร์เกอร์ไม่เอาขนมปังนะคะ ที่แท้เขาเรียกว่าคีโตค่ะ เราก็ไม่เคยเนาะ ที่นี่นะคะโดยหลักๆเขามีแค่สามเมนูค่ะ คือ double cheese ชีสเบอร์เกอร์แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์นะคะ แต่ว่าถ้าคุณจะไม่เอาหัวหอม ไม่เอามะเขือเทศ ไม่เอาขนมปังก็โอเคอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ไงเพราะปกติแม่น้องไม่เคยสั่งนะคะ พี่ลี่จะเป็นคนมากับลูกๆค่ะ พี่คายก็เลยงอนเลยค่ะ แล้วแม่น้องนะคะ ก็ต้องไปสั่งให้เขาใหม่แต่คราวนี้เขาเอาขนมปังแล้วค่ะ อันนี้นอกเรื่องนะคะ พนักงานก็มีแต่เด็กๆละอ่อนละอ่อนน่ารักน่ารักค่ะ
ตอนนี้นะคะแม่น้องก็นั่งรออาหารอยู่ค่ะ เลขของเราก็คือเลขสิบสองนะคะ
ที่นี่นะคะส่วนใหญ่ก็คือสั่งเสร็จแล้วก็รอรับอาหารเองค่ะ เขาไม่ค่อยเอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะให้นะคะ หน้าตอนก่อนก็ประมาณนี้นะคะ
Wow.
เราสั่งชุด double cheese มา สอง ชุดนะคะ แล้วก็ชุด double double ชุดที่ หนึ่ง มา หนึ่ง ชุดค่ะ รวมถึงเบอร์เกอร์พี่คายต่างหากนะคะ เราก็เลยจ่ายไปประมาณ สามสิบห้า ดอลค่ะ ก็ราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ
อินแอนเอ้า เนี่ยมันมีที่เดียวที่เมืองไทยขายที่ไหนนะคุณพี่สาว
อ๋อไม่ได้เปิดนะคะเขามาเปิด pop-up แค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็คนเห็นคนต่อคิวห้าถึงหกชั่วโมงกว่าจะได้คิวที่กินนะคะ
pop-up ที่ไหนกรุงเทพเหรอ
ที่น่าจะแถวแถวสยามถ้าจำไม่ผิดนะคะอ่า
อือฮึ
แล้วเห็นคนต่อคิวกันเยอะมากคือไม่กี่ชั่วโมงก็แถวยาวเลยค่ะ
แล้วเวลากินแล้วรู้สึกยังไงอะ
ต้องสำหรับคนที่ชอบกินเนื้อนะคะถ้าชอบกินเนื้อเนี่ยก็คือจะอร่อยก็คือ เอ่อเนื้อนุ่มแล้วก็ขนมเนื้อขนมปังก็อร่อยอะค่ะอ่าฮะ
แตกต่างจากแมคโดนัลล์หรือ
แต่
เค เอฟ ซี อะไรปะ
เออ เค เอฟ ซี ส่วนมากจะกินไก่ก็เลยแบบเนื้อไม่มีก็เลยจะไม่ไม่ทราบเหมือนกันอ่าฮะแต่แมคโดนัลล์ก็น่าจะใกล้เคียงกันแต่อันนี้รู้สึกว่าเนื้อจะอร่อยกว่า
อ๋อก็สรุปว่า อินแอนเอ้า นี่รสชาติอร่อย
อ่าฮะค่ะ
นี่โอ้โหคนเยอะมากๆเลยที่นี่นะคะ
แล้วคนแน่นร้านเลยวันนี้มาถูกวันจริง
อือฮึ ขนาดฝนตกข้างนอกนะคนยังเต็มเลยอะรอประมาณยี่สิบห้านาทีนะคะตั้งแต่สั่งไปอะกว่าจะได้ของอะค่ะแล้วนี่นะคะก็เป็นครั้งแรกของแม่น้องเหมือนกันค่ะที่เข้ามานั่งกินในร้านนะคะตั้งแต่อยู่อเมริกามาสิบกว่าปีค่ะเพราะปกตินะจะ drive thru เนอะแล้วก็นั่งกินในรถนะเพราะมันง่ายกว่าใช่ป่ะเพิ่งจะรู้ว่าในร้านเนี่ยแบบว่า
แขนทำอะไรไม่ได้แล้ว
คนเยอะแล้วก็คนแน่นมากๆเลยอะ
ขยับไหนอะ
ขยับหน่อย แล้วเก้าอี้เนี่ยมันก็จะนั่งได้ประมาณสี่คนนะโต๊ะเนี้ยเรานั่งกันหกคนน่ะมันก็เลยแน่นเอียดเลยอ่ะ
ๆเอาแกย้ายมานั่งนี่เถอะนางน้องแกย้ายมานั่งนี่เถอะนางน้อง
ตอนนี้นะคะแม่น้องก็พาญาติญาติและของเพื่อนนะคะมาดูพี่ฟินพี่คายค่ะซ้อมฮอกกี้นะคะหนาวทุกทรมานกันมากเลยใช่ไหมลูก
ไม่ทรมานเพราะมีโทรศัพท์ วาดรูป
อ่า หนาวน้ำมูกไหลกันอยู่เนี่ย
ยายก็ไม่ได้เอาแว่นมาไหม นึกว่าผีหลอก
และแม่น้องแอนทวินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ